สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเลี้ยงควายครับ ควายอยู่ไกลๆพุ่นครับ ซูมให้พี่น้องเบิ่งว่าควายอยู่ไส โอ้นครับควาย เห็นเพิ่นไถนาครับเห็นเพิ่นไถนาก็เลย อ่า มาเก็บหอย หอยเชอรี่ นี่แหละครับหอยเชอรี่ นี่ นะครับเพื่อสินำไป ก้อยก้อยหอย หอยเชอรี่ ครับตัวอ้วนๆพี่ๆนะครับยังบ่ทันได้ไข่ออกหอยหน้าแล้ง มาเลี้ยงควายก็หาอาหารไปนำ นี่นะครับเพิ่นไถนา ไถก็ไถยากครับเพราะว่า หญ้าหวาย หญ้าหวายขาวนะครับ อ๋อดีอยู่ รถ รถไถปาด ถือหน่วยหอย ย่างหาไปจังซี่แหละครับ ดีกว่าไปลงน้ำงม <laughs> ดีเน่า หอยเน่า นกปากห่างเจาะกินแล้ว หัว หัวหอย รถไถปาด เหลือแต่หัว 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 ก้น ขาดไปแล้ว <laughs> เอ้ย ปีนี้หอยบ่หลาย ได้จักยี่สิบหน่วย ก็พอลาบแล้วพี่น้อง บางปีหลายหลายครับ ถ้าไถสี่ไร่ห้าไร่นี่ได้เป็น กระสอบปุ๋ยแต่ว่าปีนี้ นะครับหอยเชอรี่ห่างนกปากห่างมา มาหลายครับ ตั้งแต่เขาเขียวจนว่า ทุกมือนี้นะครับนกปากห่างก็ยัง หากินแถวทงอีสานอยู่ หน่วยใหญ่ๆครับ โอ้โห หน่วยนี้เหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง นี่นะครับ ครับหน่วยหนึ่ง นี่ เชอรี่เชอรี่ หน่วยนี้เน่าเขาดี อ๋อ อ๋อดีอยู่ครับยังบ่เน่า ยังเป็นอยู่ พอได้กินอยู่ได้พี่น้อง นะครับทำมันยางหาแต่ว่ามันเมื่อยขามันยางในก่อนขี้ไถ หญ้าก็หกหกนะครับรถไถเพิ่นก็ไถยากอยู่ดอก นี่รถไถปาด ก็ เอาไปต้มล้างได้ครับแม่นรถไถปาดก็บ่เป็นหยัง ย่างหาไปเรื่อย นะครับซ้ำได้เอาควายเข้าบ้าน เข้าคอก เมื่อยก็นั่งพักนะครับ หน้าก็ให้ใหญ่อยู่นะพี่น้อง จักหน่อยก็บ่มีหม่องเลี้ยงควายแล้วครับ ธงกว้างๆนี่ก็สิเป็นก้อนขี้ไถแดงขาวจานพานล่ะครับ <laughs> อันนี้พี่น้องนะครับคันบ่จุดรถไถเพิ่นก็ไถบ่ได้นะครับจำเป็นก็ต้องจุดนี่ล่ะเหตุผลหลักๆนะครับที่พี่น้องบ้านเฮาต้องได้เผา เพราะว่าหญ้าหวายขาว นะครับหวายขาวนี่ ทนแล้ง ทนน้ำท่วม นะครับ พี่น้องเกษตรกรก็ บ่ใส่สารเคมีหรือว่าเพิ่นลดต้นทุนนะครับทุกมือเพิ่นลดต้นทุน เพิ่นก็ต้องการ ให้รถไถไถให้นะครับรอบแรกไถหุดนี่นะครับหญ้าหวาย หวายขาว ทนเป็นตะไนพี่น้อง อืมแม่นสิผูกควาย ผูกงัวเหยียบยำ นะครับก็ยังอยู่อยู่ เหลือแต่หัวพี่น้อง เหลือแต่หัวก็เอา <laughs> มัน เนี่ยเลยครับอืมเปลือกแตกมาแล้วนะครับ ได้คือกันพี่น้องได้ก้อยแล้วละมื้อนี้ก้อยมื้อแลงนี่แหละนะครับกับข้าวแลงอีสานบ้านเฮาบ่ต้องพิถีพิถันอิหยังมากมาย นะครับว่าแต่เฮ็ดให้สุกหอย แซ่บ ถ้าเขียวบ่ดีก็ฟักให้มุนๆซะล่ะนะครับนี่หน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่ครับเนี่ย เฮ้ยดีคือเน่าโอ้ยเน่าพี่น้อง เอ้ยหอยเน่า หอยเน่าหอยเน่า นกก็หากินคนก็หากินหากินแข่งกัน ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นนกปากห่าง ครับหน่วยหนึ่ง หน่วยบ่ใหญ่เขาก็เอาเอาพี่น้อง ไปต้มแล้วแคะ นะครับเอาตามันออก ครับอีกหน่วยหนึ่ง เน่าให้ดี โอ้หน่วยใหญ่ครับนี่ ยังดีอยู่ครับ หอยเชอรี่ เชอรี่เชอรี่ รสดีรสแซ่บ หอยยามแล้งจะอ้วนนะครับ บ่คือเฮาไปงมเอาอยู่ในน้ำ ถ้าเฮามาหาหม่องเพิ่นไถจั่งซี้ เฮาเก็บได้ ต้มเอาไปขายโลละ เจ็ดสิบบาทนะครับ แกะ แกะตาหอยออกแล้ว เจ็ดสิบบาท ต่อหนึ่งกิโลนะครับ ล้างให้สะอาดเราไปส่งแม่ค้า แต่ผมนะครับบ่ได้หา ส่งแม่ค้า หาพ่อ พ่อได้เอาไปกินนะครับ กินคาบสองคาบนี่แหละครับ กินหลายมันก็เปิด <laughs> ไว้ใส่ตำบักหุ่งแหน่นะครับ อาหารหลักบ้านเฮาก็คือตำบักหุ่งนี่แหละครับ สรุปแล้วได้หอยประมาณสามสิบหน่วยครับ คงเสลาผีลาน้องไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณพี่น้อง ครับทุกทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจดอกดิน Channel สำหรับ พี่น้อง ก็จะลืมก็แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับดอกดิน Channel พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ